มีคำถามของนักเรียนท่านหนึ่งนะครับ ถามผมมาว่า ครูเตครับ ผมเนี่ย ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ ซึ่งคำถามนี้เนี่ยไม่ใช่คนเดียวนะ หลายคนนะ โอเค ผมควรจะทำยังไงกับหนี้ที่ผมมี นะ ดิฉันควรทำยังไงกับหนี้ที่ฉันมี คือมันผมพยายามหาเงิน ผมพยายามแล้วที่จะใช้แต่มันก็ยังไม่พอ อืม เป็นอย่างนี้ ผมได้ให้คำตอบกับคนที่เป็น ลูกหนี้ไปว่า คุณรู้ไหมว่าการเป็นหนี้ ไม่ผิด ไม่ผิด อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองผิด หลายคนคิดว่าการเป็นหนี้นี่มัน มันเลวร้าย มันคือสิ่งชั่วร้าย มันคือสิ่งที่ ทำให้ฉันเนี่ยเป็นสีดำ เป็นสีเทา คุณจะนิยามอะไรก็ได้กับคำว่าหนี้ของคุณ นะ แต่คุณเชื่อไหมว่าคุณไม่ผ่านด่านหนี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเป็นหนี้ เช่น เช่นนะ อันนี้เอา เอาคนที่เป็นหนี้ก่อนนะ เพราะผมรู้สึกว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นนะ อ่ะ ไอ้ ไอ้ที่เป็นหนี้แบบกู้ระยะยาวแบบตามระบบไม่เท่าไหร่ ไอ้หนี้นอกระบบเนี่ย มันลำบากใจใช่ไหม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวมาพูดเรื่องนี้ แล้วเดี๋ยวมาพูดเรื่องของหลักการตลาดด้วย มีคนเตือนผมมาว่าอย่าพูดเรื่องนี้ แล้วทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้รู้ไหม อ่า เดี๋ยวมี โอ้โห วันนี้เยอะมาก เยอะมาก มีอะไรอัดอั้นตันใจผมเยอะมาก หลังจากที่หายไปนานนะ อ่ะ เป็นลูกหนี้ สิ่งที่ทำให้คุณติดขัด เพราะคุณรู้สึกว่าเป็นหนี้ พอจะใช้กฎแรงดึงดูด อยากได้รถคันใหม่ หัวสมองคุณคิดว่าอะไร มีหนี้อยู่ตั้งล้าน แบบตั้งแสนสองแสนอะ ล้านสองล้าน จะเอารถคันใหม่จากไหนจ๊ะ ตอนนี้คิดแต่หาเงินจะใช้หนี้ แต่คุณเชื่อไหม ผมให้คุณคิดแบบนี้ คุณคิดว่า มหาเศรษฐี คุณคิดว่าเจ้าของบริษัทเขามีหนี้ไหม มี คุณลองสังเกตคนรวย เวลาเขาประกาศทรัพย์สินและหนี้สิน สังเกตเห็นไหม แต่คุณรู้ไหมว่าเขาโฟกัสที่อะไร อ๋อทรัพย์สินเหรอ ไม่ใช่ เขาโฟกัสที่การเจริญเติบโตของเขา หนี้ก็ส่วนหนี้ เป็นหนี้ต้องใช้ถูกต้อง แต่เป็นหนี้ไม่ใช่ว่าจะผูกคอตาย เป็นหนี้ไม่ใช่ความชั่วร้าย เป็นหนี้ไม่ใช่เป็นง่อย โอเคไหม คุณไม่ผิดที่เป็นหนี้ แต่คุณผิดแน่ๆ ที่คุณบอกตัวเองว่าฉันเป็นหนี้ คุณไปตีตาตัวเองพิมพ์คำว่าหนี้ แล้วก็แปะไว้ที่หน้าผากไม่ได้ ผมเชื่อว่าเจ้าหนี้ทุกคน เขาก็อยากได้เงินของเขาคืน เพราะฉะนั้นเขาไม่ผิด เจ้าหนี้ก็ไม่ผิด คุณก็ไม่ผิด คุณมีหน้าที่โฟกัสแค่การเจริญเติบโตของคุณ วันนี้คุณดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือยังที่ผมชอบพูด แต่เราส่วนใหญ่จะไปดีขึ้นได้อย่างไรอ่ะ ยังไม่ได้ใช้หนี้เขาเลยอ่ะ คุณดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือคุณตื่นเช้าขึ้น ห้านาทีก็ได้อะผมขอจัดบ้านสักนิด ดูแลความสะอาดสักหน่อย จัดระเบียบที่นอนสักนิด มันไม่เกี่ยวเลยนะ จักรวาลจะไม่ส่งอะไรมาให้คุณหรอก ถ้าคุณไม่เห็นค่าสิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณมีตอนนี้มัน มันมีค่ามากกว่าหนี้สิน ร่างกายของคุณมีค่ามากกว่าหนี้สินที่คุณมี เพราะฉะนั้น ถ้าคุณยังโฟกัสว่าครูเตครับ ผมเป็นหนี้ ผมไม่รู้จะทำไง หาทางออกชีวิตไม่เจอ เดี๋ยว เป็นหนี้เกี่ยวอะไรกับทางออกชีวิต ใจเย็นๆนะ ไม่เกี่ยวเลย หนี้ก็แค่หนี้ มันคือสิ่งสมมุติที่มนุษย์สร้างขึ้น เงินก็คือสิ่งสมมุติไว้แลกเปลี่ยนกัน คุณก็ต้องไปเอาอะไรไปแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้เงิน แล้วก็เอาเงินไปแลกมาว่าฉันไม่เป็นหนี้แค่นั้น นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสบายใจของคุณ เจ้าหนี้ที่เขาทวงหนี้เขาไม่ได้อยากให้คุณน่ะเศร้าเสียใจเครียด แต่เขาอยากได้เงินเขาคืน ต่อให้คุณพยายามบอกว่าพี่ผมเครียดมากเลย ผมหาเงินไม่ได้กับเขา เขาก็ไม่อยากรับรู้หรอก เขาอยากได้เงินเขาคืน ตัวคุณก็เหมือนกัน คุณโฟกัสแต่ว่าฉันมีหนี้ ฉันมีหนี้ เดินไปไหนก็ฉันมีหนี้ ฉันมีหนี้ ไม่ใช่ ถ้าเจ้าหนี้คนไหนอยากให้คุณคิดแบบนี้ แสดงว่าเขาไม่อยากได้เงินคืนละ เขา เขาอยาก เขาเป็นคน ต้องคิดแล้วนะว่าเขาเป็นคนประเภทไหน โอเคไหม เจ้าหนี้เขาก็โฟกัสว่าเขาอยากได้เงิน แล้วเขาก็ต้องไปใช้ชีวิตกับครอบครัวเขามีความสุขหางานทำไปเรื่อยๆ จริงไหม แล้วตัวคุณละมัวโฟกัสอะไร อันนี้ผมพูดในมุมมองของคนที่เป็นหนี้ก่อน มุมมองที่มืดบอดที่สุด ตัวคุณล่ะ เวลาเจ้าหนี้เขามาทวง เขาไม่ได้อยากให้คุณ เอ่อ เครียดแล้วก็ทุกข์เศร้านะ น้ำตาไหลเพื่อเป็นการขัดดอกหรือขัดหนี้หรอก เขาอยากได้เงิน คุณก็มีหน้าที่โฟกัสว่าคุณจะเอาเงิน แค่นั้น แล้วมันถึงจะมา ถ้าทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติ แล้วทำไมไม่สมมุติไอ้คำว่าหนี้เป็นเงิน จริงไหม สาเหตุที่เราไม่สามารถผ่านด่านหรือใช้หนี้ได้ หรือผ่านด่านหนี้ไปข้างหน้าได้ ไม่ใช่ว่าอ๋อ เพราะว่าไม่วางแผนว่าจะใช้ผ่อนเขาเท่าไหร่ อันนั้นมันเป็นปกติ แต่เพราะว่าคุณรู้สึกอยู่ในใจตลอดว่าคุณเป็นหนี้ โอเคไหม คุณต้องก้าวข้ามความเป็นหนี้ ก็คือคุณไม่ได้เป็นหนี้ คุณเป็นคุณ ไอ้หนี้มันไม่ใช่คุณ คำว่าหนี้มันไม่ใช่คุณ เอาออกมาจากตัวเอง โอเคไหม แล้วเริ่มให้บริการผู้คนให้มากขึ้น ไม่ว่าจะรูปแบบไหน หนึ่ง ให้บริการผู้คนให้มากขึ้น สอง คุณต้องเติบโต โอเคไหม ให้บริการผู้คนยังไง ตอนผมไม่มีเงินเลย ผมให้บริการผู้คนให้มากขึ้นด้วยการ หนึ่ง กลางวันทำงาน เป็นพนักงานประจำออฟฟิศ นะ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ไม่ได้มีความรู้ด้วย นะ อ่านหนังสือหาไปอ่านหนังสือตาม เอ่อ ร้านหนังสือเอา แล้วเอาไปสมัครงาน แล้วก็ไปสอบ เอาจำเอา มีตังค์อ่ะร้อยสองร้อยซื้อหนังสือมา จำเอา เด็กฝึกงานเกี่ยวกับคอมขอหนังสือเขา ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนเลย มาทำการบ้านให้เขา กระเสือกกระสนที่จะให้ตัวเองโตขึ้น อ่า เราต้องโตขึ้นใช่ไหม แล้วอะไรอีกให้บริการมากขึ้น ยังไง ตอนนั้นสมัยนั้นผมไม่รู้หรอก ผมมีหน้าที่แค่เอาเวลาไปแลกกับเงิน โอเคไหม พอผมทำงานกลางวันเสร็จ ผมก็อาบน้ำใหม่ แต่งตัวนะ แล้วก็ไปทำงานดีเจกลางคืน ทำกลางคืนอีก ไม่เคยได้พักผ่อนหรอก นะ ก็คือให้บริการผู้คนให้มากขึ้น เห็นไหม แล้วก็เติบโต ผมก็ค่อยๆเติบโต เก็บตังค์นะ ส่งตัวเองเรียน แล้วก็ไม่ได้ใช้สิ่งที่เรียนหรอก จนวันหนึ่งมันไม่ใช่ละ วิ่งตามเงินมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เลยถามจิตวิญญาณตัวเองว่า แล้วเราวิ่งตามอะไร ทุกคนเคยถามไหมว่าคุณวิ่งตามอะไรอยู่ ผมเลยอยากให้ทุกคนน่ะ เชื่อ จิตวิญญาณตัวเองที่หยุดดูผมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่คุณหยุดดู เพราะมันจะมีคนที่อะไร เจอแล้วก็ปัดทิ้ง เจอแล้วก็ปัดทิ้ง แต่คุณเลือกเจอแล้วขอหยุดดูมันก่อน เพราะภายในมันบอกว่าให้หยุดดูนิดนึง ไม่ว่าจะด้วยอะไร ด้วยเสื้อแปลกๆนะ อะไรก็ตามอ่ะ แต่เชื่อเถอะ คุณกำลังเชื่อในเซนส์หรือสัญญาณบางอย่าง แต่มันจะมีตรรกะ ว่า เอ๊ะ อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนั้นใช่ไหม ลองใช้จิตวิญญาณดูนะ อ่ะ พูดในเรื่องของคนที่เป็นหนี้แล้ว นะ คุณต้องก้าวข้าม เพราะถ้าคุณยังมองว่าคุณเป็นหนี้ แสดงว่าคุณไม่อยากเติบโต คุณโฟกัสแต่ว่าเป็นหนี้ คุณมีหน้าที่แค่เติบโตอยู่ดีๆหนี้มันก็หายไปเลยอะ ชอบไหม ตื่นมาแล้วหนี้หายไป ชอบไหม นั่นแหละ คุณต้องทำแบบนั้น คุณต้องทำแบบว่ามองไม่เห็นหนี้ เพราะคุณมองการเติบโตไปข้างหน้าแล้ว คุณมองไปข้างหน้าแล้ว เจ้าหนี้เขา เขาอะให้คุณยืมเงิน เขาก็มองไปข้างหน้าแล้วว่าคุณต้องใช้เขา เขาไม่ได้อยากรู้ว่าเป็นหนี้ เป็นหนี้ แกเป็นหนี้ แกเป็นหนี้ เขาไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอก เห็นไหม ผมอยากให้คุณน้อมเข้าหาตัวเองครับ เขาจะบอกคุณว่าคุณต้องทำอะไร ถ้าเขาบอกคุณว่า เออ ไอ้นี่มันพูดน่าฟัง เออ น่าเรียนนะ ก็เขาบอกคุณไง มันเป็นเพราะอะไร ผม เออ ไป หมูสักสาลิกาลิ้นทอง ผมไม่เคยนะครับ สิ่งที่ออกมาบอกเนี่ยมันคือออกมาจากจิตวิญญาณนะ เพราะงั้นมันอาจจะไม่ถูกใจบางคนหรือถูกใจบางคน ถ้าไม่ถูกใจคืออะไร อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมา ไม่ถูกขี้หน้า ผมเคยทำเขามา เขาก็อาจจะไม่ชอบผมก็ตัดผมทิ้ง บางคนหยุดดู เขาคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์เก่าผม แล้ววันนี้ผมมาต้องมาช่วยคุณไง เราต่างเกื้อกูลผูกพัน มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่มีอะไรบังเอิญนะ แต่เราเอาตะกะมาว่า เฮ้ย แต่เนี่ย ผู้ติดตามยังน้อยอยู่ เพิ่งเริ่มนะเนี่ย อืม ถ้าคุณเห็นผมผู้ติดตามสัก หนึ่งถึงสอง ล้าน คุณก็จะบอกว่า อ่ะ มีคนดูผมสัก หนึ่งถึงสอง เค ตอนนี้ คุณก็จะบอกว่า โอ้ เขา เขาโชคดีเนาะ เขาเก่งเนาะ เขา เขาไปไกลแล้ว เราถ้าจะได้แบบเขานี่คือเหมือนสูงส่งเหลือเกิน ผมบอกเสมอว่า ไม่ไม่ไม่ มันโชคดีของคุณด้วยซ้ำที่ได้ดูตั้งแต่ตอนนี้ แล้วเห็นการเจริญเติบโตของผม แล้วทำไมคุณไม่เจริญเติบโตไปพร้อมๆกันนะ นี่คือ